เราแปรงฟันทำความสะอาดช่องปากเต็มที่ก่อนทำรักด้วยปากนี้อาจารย์แนะนำไหมครับ
แนะนำอย่างนี้แล้วกันครับอาจารย์บาทว่าปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของการแปรงฟันสมมุติเราแปรงฟันก่อนที่สมมุติเราจะทำรักด้วยการ
ครับ
oral sex ถูกไหมครับการแปรงฟันเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เยื่อบุต่างๆของเราเนี่ยมีการถลอกได้ในช่วงนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติมีเยื่อบุที่มีการถลอกแล้วเรามีสารคัดหลั่งเข้ามาภายในช่องปากโอกาสที่จะมีการติดเชื้อของเพศสัมพันธ์ก็มากขึ้นนะครับดังนั้นจริงๆแปรงฟันอาจจะไม่ได้แนะนำนะครับแต่ว่าในงานวิจัยบางงานจะมีพูดถึงการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับหลังจากการที่ทำรักเสร็จแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็คือมันยังไม่มีงานวิจัย support แบบ 100% แค่เป็นการแนะนำขึ้นมาเฉยๆแล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อในช่องปากบางชนิดที่เป็นกลุ่มของที่มีแอลกอฮอล์
ครับ ครับ ครับ
ปริมาณมากๆเนี่ยโอกาสจะมีการระคายเคืองในช่องปากก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นบางอันก็จะเกิดผลเสียในช่องปากด้วยนะครับดังนั้นจริงๆป้องกันย่อมดีกว่า
ครับ ครับ
ครับ